กิจกรรมวันอีสเตอร์มาแล้วค่ะ ตอนนี้ map Dead Rails ได้อัปเดตกิจกรรมวันอีสเตอร์ เราจะได้อาชีพใหม่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อั๋นนะคะ ไม่รู้ว่ากิจกรรมวันอีสเตอร์เขาให้ทำอะไรปะ
ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอเค ไปพี่ก็หุงไปขายของแล้วก็ซื้อถ่านหินนะเดี๋ยวพี่อันจะดูรอบๆให้ อุ้ย หมวกมันแพงขนาดนั้นเชียวเหรอเราตังเราไม่พอ
มาซื้อให้
อือหือ
โอเค
เดี๋ยวเราถึง 7,000 เมตรเนี่ยหมู่บ้านเราจะแอบอยู่ในรถก่อนนะเดี๋ยวเราจอดรอเช้าก่อนดีกว่า คืนนี้เป็นคืนซอมบี้นะครับ เอาละครับผมหมู่บ้านแรกครับมีธนาคารอยู่2ที่นะฮะ หมู่บ้านเล็กด้วยนะเฮ้ย ดีจังเลยอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยว อะไรตัว
เจอของดี
คืออะไรเหรอขายอีสเตอร์เหรอ
อย่าบอกนะว่า เราจะต้องเก็บไข่พวกนี้ไป อุ้ยเก็บเก็บเก็บเลย
ตัวอย่าลืมเก็บของในธนาคารด้วยนะ ขายอีสเตอร์อย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
ไหนอะไรให้เขาดูหน่อย
ไม่ก็คือไข่อีสเตอร์เนี่ย ถ้าหากเรากด E เก็บ
มันจะเข้าตัวเลยเหรอ
ไม่ มันจะมีไอ้พวกของเราออกมา มันสุ่มเหมือนกับทองคนโง่แต่ไม่ใช่ขาย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันจะ drop ตามหมู่บ้านนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแต่พี่อั๋นยังไม่เห็นเลยอ่ะเออเดี๋ยวเราต้องเก็บมาเยอะๆละ
เราเก็บมาเยอะๆไหม ใช่ใช่
เราต้องเก็บมาเยอะๆเราจะเก็บไว้บนรถไฟก่อนนะแล้วเราค่อยกดเปิดทีเดียวโอเคปะ
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
เอาล่ะท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราออกจากจุด 10,000 เมตรมานะฮะและนี่คือหมู่บ้านที่2ที่เราเจอครับนี่ไข่อีสเตอร์จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บเข้า
นี่
กระเป๋าก่อนแล้วก็เอาไปไว้บนรถไฟก่อนครับเออว่ะเพิ่งสังเกตลูกนี้มันเล็กกว่าลูกนี้ดิ
ไหนไหนไหน
แสดงว่าลูกใหญ่มีโอกาสได้ของดีเยอะกว่าปะตัวมาดูดิเนี่ยถ้าเราเปิดมาเราอาจจะได้ของดีก็ได้นะ
อ๋อ มันเขียนว่า small egg กับ medium วิแสดงว่ามันต้องมี
อือหือ
big แน่ๆเลย big egg ไข่ใหญ่
อือหือ
ทุกคนคะจำหน้าปกที่แอดมินเอารูปกระต่ายสีขาวขึ้นมาได้ไหมคะ
อือหือ
พี่คิดว่าเราจะต้องเปิดหาไอ้กระต่ายตัวสีขาวตัวนั้นแหละ
อือหือ
พี่คิดว่านะ
อือหืออือหือ
ใช่ไหม
เพราะงั้นแล้วเราจะหาให้ได้มากที่สุดและเราจะเปิดทีเดียวดูซิว่าเราจะได้อะไรบ้างครับโอเคตัดภาพกันเลย
เฮ้ยทุกคน พี่ได้ยินเสียงอีดอีดนะคะ พี่ตามเสียงมาเราเจอ
เจออะไรอ่ะ
ไข่ทองคำ
ไหนตัวอยู่ไหนอ่ะเอาไปดูหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้เขาได้ยินเสียงอีดอีดอ่ะ นี่นี่ได้ยินไหมได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ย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 
ไหน
อันนี้ใบอะไร อ๋อ
เฮ้ยทุกคนครับ พี่ข้าวหุงเจอไข่ทองคำเอ้าแล้วมันเก็บไม่ได้อะตัว
ไข่ทองคำ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเก็บไม่ได้เป็นคอลเลคชัน6 Compile Challenge มันต้องเก็บ 6ฟองไม่รู้ก
คืออะไรอ่ะ ต้องเก็บ
ด E เลยกด E เลย
อ๋อ
เออ1/6
โอเค
หรือว่าเราเฮ้ยได้ยินเสียง
มีอีกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราไปเก็บเงินแดงก่อนไหมเก็บเงินแดงก่อนเดี๋ยวเขาหาให้
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
เขาไม่ได้ยินว่ะพี่ก็หงได้ยินแต่ผมไม่ได้ยินครับ
ใช่ใช่ได้ยิน
อ๋อนี่ไงเห็นละ นี่ตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไข่ทองคำ
ใช่ไหม ไหนไหน
นี่หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านฝั่งเนี้ย
เออนี่นี่เสียงอันนี้
เนี่ย
เนี่ยไอตัวนี้ร้องเก็บเก็บเก็บ
ปึ๊บ
วิลืมถ่ายรูป
มันจะได้อะไรวะถ้าเก็บได้ครบ6อันน่ะเออลืมถ่ายรูป โอ้ย
หรือว่าเราจะต้องเข้าไป
กดหรือยัง
ทุกค่ายไม่ใช่ทุกค่ายดิทุกเรียกว่าอะไรทุกปราสาทใช่ไหม ปราสาทแวมไพร์น่าจะมี
เออ โอเคเดี๋ยวเราต้องสอดส่องหาดูก่อนเดี๋ยวหลังบ้านหลังนี้มีไหมโอเคไม่มีแล้วเนาะโอเคงั้นไปกันต่อครับ
ไม่ได้ยินเสียงอีดอีดแล้ว เอาละตอนนี้ก็ถึงหมู่บ้านที่สามแล้วนะคะพวกเราเจอไข่สีฟ้าเป็นรูปหัวกะโหลกไหนดูสิ
อ่าฮะ
เป็นไข่ขนาดเล็กโอเคปะพี่อันเก็บเลย ใกล้มืดแล้ว
เก็บ
มา
เดี๋ยวพี่อันขอเก็บ
หมู่บ้านที่สี่นะคะหมู่บ้านที่สี่ก็เจอไข่สามฟองแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันเป็นกลางคืนเมื่อกี้ไม่ได้จำ
ไม้กางเขนก่อน อือหือ บ้านหลังนี้จ้าเอ๋ไม่ม
นี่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 ตรงนี้ตรงีนี้
โอเคกำลังไป
นี่มะละกักเลย
มาลักกักนี่คือยังไงน้อ
โอ้มาก้า
ไหนอุ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะโอเคเก็บ
มะละกัก
เอาขึ้นรถไฟ
จริงมาแล้วก็
ไข่ลูกบักเอก
ฟอง
มีไหนอีก
ที่สองนะคะน่าจะอยู่ในธนาคาร
โอเคเราไปดูกันครับวูใหญ่มากอะ
ในธนาคารนี่หนึ่งฟอง
<laughs> โอเค อันนี้เป็นสีเขียวนะฮะโอ้สัญลักษณ์มันไม่เหมือนกันสักอันเลยว่ะทุกคนครับ
ขนาดเล็ก ขอถ่ายรูปแป๊บนึงโอเค
อันนี้สัญลักษณ์มันเป็นแบบกระดูกไขว้อ่ะเออมันต้องมีความหมายแน่เลยทุกคนครับอ่ะเก็บมาก่อนและใบสุดท้ายล่ะ
แล้วก็ใบสุดท้ายอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอเคหาก่อน พอดีเมื่อกี้เราเคลียร์เหล่าซอมบี้นะครับ
นี่นี่นี่
ไหน
นี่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 
โอเคเมืองนี้มี3ใบครับอ่ะเก็บเลยธนาคารเปิดยังเปิดแล้วโอเคไปกันต่อครับ
เปิดแล้ว เอาละค่ะทุกคนเราก็เจอไข่ใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ตรงร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็พี่อันก็กำลังเดินมานะคะเมื่อกี้มี
เจออีกแล้วเหรอ
อือฮะเมื่อกี้มีไอ้ตัวระเบิดแล้วก็มันก็ปลิวออกมาข้างนอก
โอเคเก็บเลย เก็บเลยไข่ใบที่อะไรแล้วไม่รู้
แล้วก็ ใช่
ต้องเช็คทุกบ้านนะผู้ชมครับมันไม่ได้ drop แค่ในเมืองนะมันมีทุกบ้านนะฮะมีโอกาส drop หมด
แต่ว่าเราพลาดตอนรอบแรกระยะทางที่ ก่อน 10,000
10,000 เมตรนะลืมเช็คเลย
ก่อน เราไม่รู้ว่าไข่พวกนี้มัน drop ตามบ้านไงทุกคนเราคิดว่ามันไอ้กระต่ายตัวสีขาวมันจะอยู่ข้างนอกบ้านแบบให้เราฟาร์มให้เรายิงอ่ะทุกคน
อืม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  เอานะเรามาเล่นโดยที่เราไม่รู้อะไรโอเคไปกันต่อครับ
เราคิดผิด ตอนนี้เราก็ถึงปราสาทแวมไพร์แล้วค่ะ พี่ khawhung สัมผัสได้ว่าข้างในมีไข่สีทอง เพราะว่าเราได้ยินเสียงอีดอีดนะคะ แต่พี่อันเขาไม่ได้ยิน ได้ยินเสียงไข่ดังอีดอีดมันร้องเรียกหาเรา
เดี๋ยวเพิ่งเก็บนะรอพี่อันก่อน
ตอนนี้นะคะ พี่ khawhung ก็ได้เคลียร์พวกม่อนหมดแล้ว เหลือพี่อันมา ตอนนี้พี่อันมาหรือยังเอ่ย
กำลังมา
กำลังไป
ไหนดูซิมีไข่ไหม
มี แต่ไม่บอกนะว่าอยู่ตรงไหน
ให้หาเองเหรอ
ใช่
มันจะไปยากอะไร
ได้ยินเสียงไหม
ไม่มีเสียงอะไรเลยเอ๊ะไข่ทอง drop อยู่ไหนนะ
ขึ้น
drop อยู่ไหนนะ
เดินไปฝั่งไหนเนี่ย
หรือว่าหลังบ้านหลังปราสาท
ไม่มีไม่มี ใช้หูฟังดีๆดี
อยู่ไหนนะ
หูฟังน่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยใต้บันไดปะไม่มี ขึ้นมาด้านบน
มีไหม
ก็ไม่มี
เก็บทองก่อนนะคะ
มีดแวมไพร์เก็บมาขายได้
ไม่เห็นจริงเหรอ
มีเหรอ
มี
ไหนวะโอ้ยมาแอบอะไรตรงนี้เฮ้ยหูเสียงมันเบามากเลยครับผมได้ยินดัง
เดี๋ยว
ดังเหมือนจิ้งหรีดอะ
ใช่
โอเคงั้นเก็บเลยนะ
เก็บเลย
โอเคงั้นเก็บเลยนะครับเก็บเลยปั๊บโอเคได้มา3แล้วทุกคนมีแค่อันเดียวเหรอ
ไม่มีสองอัน
โอเค อีกอันนึงอยู่ไหนอะ
ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ
ไหนอะ
ตรงนี้ อีกอันนึงตรงนี้นะคะทุกคน นี่
โอเค
เก็บเลย
เก็บ ปึ๊บ4แล้ว
เหลืออีก2ชิ้น คิดว่ามันอยู่ตรงไหน
ก็คงจะแลบเทสลาแหละ
หรอ เขาคิดว่าตรงเหมืองแร่นะ
ใช่เขาคิดว่าแลบ เทสลาว่ะเดี๋ยวตรงเหมือนแรกก็ไปดูเผื่อมีนะฮะปะเราไปกันดีกว่าตัวจะได้ไม่เสียเวลา
โอเคปะ ไปต่อกัน
และตอนนี้นะฮะเราอยู่บ้าน ธรรมดาครับอยู่ใกล้ safe zone จุด 40,000 เมตรนะฮะเราได้ไข่ใบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะโอเคเก็บเลยโอเคไปจุดไข่จุดต่อไปเลยครับไปเลย
เอาละบ้านหลังต่อมานะคะ เราก็ได้เจอไข่อีกหนึ่งฟองนี่ แล้วก็รอให้พี่อั๋นมาเก็บ
เจอไข่อีกแล้ว
ไปเก็บ
ไหน ไข่ใบใหม่
หน้าที่เก็บลูกป๋องแปง
รู้สึกว่าไอ้เสือรักหัวกะโหลกเนี่ยจะ drop ง่ายกว่าเพื่อนเลยนะไข่ใบนี้เป็นไข่ใบที่9แล้วนะฮะตั้งแต่เราเก็บมาไปกันต่อครับ โอเค อุ้ยไข่ใบนี้เป็นไข่รูปรถไฟว่ะตัว
ไหนไหน
ไข่รถไฟแล้วก็มีอีกใบหนึ่งตรงนี้ไข่ใบที่10กับใบที่11ครับมีแค่2ใบเหรอเดี๋ยวหาดูอีกหน่อยซิว่ามีอีกหรือเปล่า
จริงด้วย น่าจะนะวิหมู่บ้านเล็กๆ อันนี้ก็ดรอปไข่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าหมู่บ้านใหญ่ๆบางอันเนี่ย
อือหือ
เราก็เห็นแค่ใบเดียวเองเนาะ
โอเคเดี๋ยวไข่ไปเก็บเดี๋ยวเราไปต่อกันครับ
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแลบ แล้วนะคะ ก็คือเราได้ยินเสียงอิดอีดอีกแล้ว โอเค ไข่สีทองน่าจะอยู่ในนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเคลียร์พวกม่อนในแลบเทสลาก่อนนะคะ
ไปเคลียร์กัน ทุกคนครับตอนนี้เราเคลียร์แลบเทสลาแล้วนะฮะและจุดแลบเทสลาเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีไข่ drop แค่ใบเดียวครับนี่ข้างหลังเลยนะฮะอ้าว พี่ก็คงเกือบตุย
นี่
เก็บเงินแดงแล้วเก็บ
ไข่สีทองนะคะ
ปืนสายฟ้ามา
มาพี่อันเก็บเลย
มาเก็บเลยใบที่5แล้วครับ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันมีไข่ธรรมดาด้วยทุกคน
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นี่ไข่ลูกเล็ก
นี่ไงโอเคไปเก็บเลย
ปะ
ใบที่10กว่า
อุ๊ยใกล้มืดแล้ว
ไปเก็บกันเลยอ้าวพี่ก็หงวิ่งเร็วจัง
มันใกล้มืดแล้วไง โอเค ปะ ต่อไป
ขึ้นรถไฟ
เอาละค่ะทุกคนหมู่บ้านนี้นะคะ เราได้ไข่มาทั้งหมดกี่ฟองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก หกฟองนะคะ ทุกคนหมู่บ้านเดียวได้ไข่มา6ฟอง แล้วก็มีธนาคารอยู่แค่1หลังเองค่ะ โอเค เก็บ
ไข่เลยไว้เลยพี่อันเก็บไข่พี่ก็หงเก็บเงินเก็บทองพอ
ลายนี้ลายใหม่นะคะ นี่สีชมพูอันนี้ลายใหม่
ปั๊บ โอเคไข่6ฟองมีกี่อันเราไม่รู้นะตอนเนี้ยคือเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเราไปนับตอนจุด 80,000 เมตรก็แล้วกันครับไปกันเลย
80,000 เมตรแล้วได้เวลาเปิดไข่แล้วค่ะทุกคน แต่ตอนนี้เรามีปัญหา
เดี๋ยวขนไข่ก่อน
แต่ตอนนี้เรามีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราไม่เจอเหมืองค่ะ ไข่ใบสุดท้ายใบที่6ไม่สำเร็จเราไม่ได้
ไข่ทองอะนะ
ใช่
โอ้โห เยอะมากแล้วไปเก็บซอมบี้มาทำไมน่ะ
เชื้อเพลิงไง โอเคนี่คือไข่ที่เราฟาร์มเก็บมาได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดจากใบเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคมา
มา ลูกเล็กก่อน VS กัน
ลูกไข่สีเหลืองกับไข่หัวกะโหลก1 2ปั๊บ
หนึ่ง สอง สาม ซอมบี้ เป็นเพื่อนเรา
พวกเราปะ
ใช
ซอมบี้เพื่อน่เราครับผม
อ่ะตัวนี้
โอเคลูกที่2มาเปิด
หนึ่งสอง อยู่นิ่งๆหมาป่า
ปึ๊บ โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอเคเพื่อนเรากูพอจะเห็นภาพแล้วว่าจะได้อะไรต่อไปทีนี้ปึ๊บหมาป่าบอสเนี่ยแตกแน่ หมาป่าอีกแล้ว
โจร
ปึ๊บ
อึบ
ซอมบี้
สีเขียว
เปิดอีก ปึ๊บ
เอาใบเล็กก่อน
โอ้
โอ้โห สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าดูที่ได้อะไร
เอ้า
หายอะได้อะไรอะ
ไม่รู้ ไม่ขึ้นอะไรให้เลย
ไม่รู้โอเคปึ๊บ เอ้า
เอ้า หรือว่ามันให้แค่นี้
งั้นฆ่าทิ้ง ฆ่าซอมบี้ทิ้ง
ซอมบี้ เอาซอมบี้ทิ้ง
ซอมบี้ทิ้งซอมบี้ทิ้งซอมบี้ทิ้ง
โอเค
โอเคเราเปิดอีกเปิดปึ๊บ
หมาป่า
ไม่ งั้นฆ่าคาร์บอยทิ้งคาร์บอยฆ่าคาร์บอยทิ้งอะไรครับเนี่ยมีจำกัดเหรอโหอ่ะเปิดอีกปึ๊บ
เปิดเปิด โอ
ซอมบี้ไม่เอา
้
ไม่เอาซอมบี้คาร์บอยไม่เอาเปิด
คาวบอย
ไม่เอา โอเคเปิ
คาวบอย เปิดเลย
ดคาร์บอย
คาวบอย
อ้าวคาวบอย
ลูกสุดท้ายนะคะ
<chuckles> อ่ะ แล้วลูกใหญ่ครับเราดูลูกใหญ่กันจะได้อะไร
ลูกใหญ่ใบสุดท้าย
หนึ่ง สองปั๊บ
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่กระต่ายเหรอ
ได้หมาป่า เอาแล้วกระต่ายมันจะได้ยังไงอ่ะกระต่ายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคงั้นมาเดี๋ยวเราอยู่ข้างในนะตัวนะอยู่ข้างในเดี๋ยวให้บอสวิ่งเข้ามาเลย
โอเค
หมาป่ามันไปแล้ว
ปิดเสียงเพลงด้วย
โอ้โหหมาเล็กก็มาเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย บอสกระต่ายบอสกระต่าย
นี่ไง
กระต่ายไม่ใช่เพื่อนเราตัวกระต่ายไม่ใช่เพื่อนเรา
คือศัตรูเหรอ
กระต่ายไม่ใช่เพื่อนเรา กระต่ายเป็นศัตรูของเรา
โอ้โห ไม่ได้ถ่ายรูปเลย เลือดเท่าไหร่เนี่ย
ตรงนี้ละ ตรงนี้ละอืออือ อือ ตุยไป ตุยไปกระต่าย
จากกระต่ายขาวเป็นกระต่ายดำไปแล้ว
ตุยไป ตุยไป นี่เรียบร้อย <laughs> ผมก็นึกว่าเราจะสุ่มได้บอสกระต่ายมาเป็นพวกไม่ใช่ฮะ
บอสกระต่ายคือศัตรูของเรา
โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยแล้วเนี่ยดูดิแบบยกไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้ามีหน้ากากก็คงดีเนาะ
เนี่ย
หน้ากาก
ถ้ามีหน้ากากเนาะเราไม่ได้หน้ากากมาด้วยอ่ะโอ้ตัวใหญ่มากท่านผู้ชมครับตัวใหญ่มาก
Easter Bunny เอาละค่ะทุกคนออกจากเกมมาแล้วนะคะ ภารกิจตรงนี้ของเราไม่สำเร็จเพราะว่าเราเก็บ ไข่ทองไม่ครบมา แต่เราได้อาชีพใหม่แล้วค่ะทุกคน นี่อาชีพ Egg Sinker ใช่ไหม Egg Sinker ก็คือนักวางไข่นะคะ เขาบอกว่าวางไข่ทุกๆ2นาที ปลดล็อกจากกิจกรรมอีสเตอร์นะคะ ติดตั้งแล้วด้วย วางไข่ทุกๆ2นาที พี่ข้าวหุงเป็นไก่แล้วเนี่ย โอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กด Subscribe พี่ข้าวหุงด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปละ